สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันเสาร์ที่ 25 มกราคม 2568 กันค่ะทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ 2 คู่นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC อิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะผลประกอบการของเรานะคะ ก็เจ้ากันไปอีกแล้วนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าโห อาทิตย์กว่าแล้วมั้งที่เจ้านะคะ เข้าคู่เสียคู่นะคะ แต่ยังไงวันนี้บอลค่อนข้างเยอะอย่างแน่นอนยังไงคัดสรรมาให้สำหรับสมาชิก FC นะคะ ได้นำไปต่อยอดได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า 2 คู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันเสาร์ที่ 25 มกราคม 2568 เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง 2 คู่กันเลยทีเดียว คู่แรกเป็นคู่ระหว่างไบรตันพบกับทางด้านเอเวอร์ตัน คู่นี้เตะกันในเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างแมนซิตี้ค่ะพบกับทางด้านเชลซี คู่นี้ก็เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง 2 ทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะ อย่างไบรตันค่ะอยู่ในอันดับที่ 9 ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนนะคะ อย่างเอเวอร์ตันที่อยู่ในอันดับที่ 16 ของตารางค่ะ เกมนี้เตะกันที่สนามเอแม็กสเตเดียมนะคะ ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมา 5 นัด เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ 17 เดือนที่ 8 ปี 2024 นะคะ ก็เป็นทางด้านไบรตันค่ะ ที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปถึง 3-0 กันเลยทีเดียว แล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะ อย่างไบรตันค่ะเกมในบ้าน 5 นัดหลังสุดก็ถือว่าทำผลงานนะคะ ยังไม่ดีเท่าที่ควร เพราะว่าเกมในบ้านชนะแค่เกมเดียวอ่ะแล้วก็แพ้ไป 1 นอกนั้นเสมอไปถึง 3 นัดด้วยกัน 2 นัดล่าสุดก็จบลงที่ผลสกอร์เสมอทั้ง 2 นัดติดต่อกันด้วย ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะ อย่างเอเวอร์ตันค่ะ ผลงานนะคะ โดยภาพรวมนะคะกับเกมนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดทำผลงานได้ไม่ดี เพราะว่ายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย เป็นการเสมอไป 3 และก็แพ้ไป 2 นัดล่าสุดนะคะพ่ายท่านะคะ แพ้นะคะไปถึง 1-0 กันเลยทีเดียว แล้วก็เกมนี้นะคะทางด้านทีมเยือนค่ะอย่างเอเวอร์ตันนะคะพวกเขาก็มาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างไบรตันมาในระบบ 4-4-2 เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง 2 ทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะคะ นี่เลยค่ะเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างไบรตันค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อนะที่เรทราคานะคะทั้งล่วงหน้าและปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งควบลูกขาวของทั้ง2เรทราคานี้เลย ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขานะเปิดมาให้นะเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างไบรตันเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 1.69 ค่ะ ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำนะจะต้องอยู่ที่เรทราคา 1.58 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 1.69 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างไบรตันจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่านะคะก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันค่ะเรทราคาน้ำนะตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 4.73 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำนะจะต้องอยู่ที่เรทราคา 4.92 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา 4.73 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดมาไปที่เรทราคา 3.60 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.73 แต่ณตอนนี้นะน้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา 3.60 แบบนี้ โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนบัตเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะสำหรับนะคะคู่แรกค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาณตอนนี้ที่เปิดมาน้ำค่อนข้างที่จะไหลขึ้นมาทางด้านเจ้าบ้านอย่างไบรตันแบบนี้ยังไงเกมนี้อาจจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลที่มีโอกาสจะชนะเสมอแล้วก็แพ้ถ้าในเมื่อมันจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลจริงๆยังไงอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันเลยแล้วกันค่ะแต่ถ้าสมาชิก FC นะคะจะจิ้มนะ อยากเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านอย่างไบรตันก็สามารถจิ้มได้ที่เรทราคาครึ่งควบลูกแต่ถ้าเชื่ออิงดาวจะจิ้มไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันให้เลือกจิ้มไปที่เรทราคา 1 ลูกนะคะอย่าลืมนะคะว่ายังไงก่อนมันเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่แรกอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันเลยแล้วกันค่ะเดี๋ยวเรานะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่2นะคะที่วันนี้ค่ะอิงดาวนะหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะแมนซิตี้พบกับทางด้านเชลซีเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมนี้นะคะก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างแมนซิตี้ค่ะอยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเชลซีค่ะที่อยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะคะเวลาเที่ยงคืนครึ่งต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมา 5 นัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 นัดเสมอไป 2 และก็ยังไม่เคยแพ้ทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีเลยนะคะนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่18 เดือนที่ 8 ปี 2024 ก็เป็นทางด้านแมนซิตี้ที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ที่2-0 กันเลยทีเดียวค่ะแล้วส่วนนะคะฟอร์มค่ะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดก็ถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะทรงๆเพราะว่าเกมในบ้านเขาชนะไป 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 2 นัดล่าสุดเขาก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 2 นัดติดต่อกันด้วยส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างเชลซีค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าเกมนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดนะก็ถือว่ายังเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่เพราะว่าเป็นการชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดล่าสุดก็จบลงที่ผลสกอร์เสมอด้วยนะคะที่1-1 แล้วก็เกมนี้นะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเชลซีพวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ก็มาในระบบ 4-1-4-1 เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างแมนซิตี้ค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาครึ่งลูกลบ5น้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งขาวค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.13 ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่ราคา 2.02 แต่ณตอนนี้ <coughs> น้ำค่อนข้างนะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.13 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างเชลซีค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 2.93 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอก ในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่ราคา 3.06 แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงไปที่เรทราคา 2.93 แบบนี้โอกาสนะที่ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเชลซีจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนั้นนี้เปิดมาที่เรทราคา 3.69 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำต้องอยู่ที่ราคา 3.58 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างนะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 3.69 แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็ค่อยๆรู้จิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้า สมาชิก FC นะคะมีความเห็นต่างก็สามารถนะคะ สวนกับอิงดาวได้เลย แต่คู่นี้อิงดาวนะคะ ดูจากเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่ค่อนข้างจะไหลลงมาแบบนี้ โอกาสนะคะที่ทางด้านนะคะ เจ้าบ้านจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าเรทราคาน้ำค่อนข้างที่จะไหลลงมาแบบนี้ยังไงเกมนี้อาจจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลกันได้เลยค่ะถ้ามันจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีได้เลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรานะมาสรุปกันเลยดีกว่านะคะว่า2คู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 อิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ 2คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องนะทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันเสาร์ที่ 25 มกราคม 2568 ค่ะคู่แรกอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคา1ลูกก็ได้เลยสำหรับคู่แรกคู่ที่2อิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งลูกนะคะแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างวันนี้อิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะฝากเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe นะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวค่ะทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่างสามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าสมาชิก FC ท่านใดสนใจอยากได้นะคะนอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของอิงดาวแล้วก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวได้เลยค่ะที่ @ing688 หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันได้ค่ะวันนี้นะคะอิงดาวนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสมาชิก FC ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ